สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ วันนี้ย่าหนิงพามาทำบุญนะคะ ทำบุญทำทางนะคะ ทางไปสำนักสงฆ์นะคะ ชาวบ้านนะคะ ก็ช่วยกันนะคะ มาทำทางนะคะ เพื่อที่จะเป็นทางไปทำบุญนะคะ ที่ถ้ำคำเม็กนะคะ คือช่วยกันนะคะ ทำทางนะคะ ไปสำนักสงฆ์คำเม็กนะคะ ก็จะเป็นทางขึ้นเขานะคะ เลาะเลาะเลาะไปตามเขานะคะ ชาวบ้านก็มาช่วยกันนะคะ ส่วนที่ขนหินนะคะ นี่ค่ะ ใช้มอเตอร์ไซค์นะคะ ใช้มอเตอร์ไซค์ โอ้ ขนหินขนทรายนะคะ ขึ้นไปทำทาง ก่อทางขึ้นไปที่เขาสำนักสงฆ์นะคะ โอ้โห นู่นนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ใส่หินใส่ทรายขึ้นไปนะคะ ไปทำทาง โอ้ย ลื่นจังเลยนะคะนี่ ทางขึ้นเขานะคะ ลำบากมากเลย ต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์ขน ฤดูฝนก็ไปไม่ได้นะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทำทางนะคะ ก็นี่ เรามาดู เขาจะวางเป็นจุดเนาะ หินทรายวางเป็นจุดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะทำทางลงมาตรงนี้ นี่คือทางขึ้นเขา โอ้ สำนักสงฆ์ถ้ำคำเม็กนะคะ เราขึ้นไปดู เขาเททางกันก่อน ชาวบ้านกกตูมนะคะ มาช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทำบุญนะคะ ในวันนี้นะคะ ทำบุญทำทางนะคะ นี่ค่ะ ทางลำบากมากเลยขึ้นเขา โอ้โห ช่วงฤดูฝนนะคะ ขึ้นไม่ได้ ลื่น
ปูนเฮหมด เอ็ดน้ำเด้อ ถ้าแต่เพื่อนที่มองเด้อ แค่นั้น
ปูนเฮหมดว่ะ โอ้ย ตายห่า
ปูนเฮหมดสิ
เออ
ผมไม่ได้กินข้าว
ทางขึ้นเขา
เขาคิดว่าไม่ไรไม่เอ็ด
ฮอดลุงมี ฮอดรถเขามีอยู่บ่มี
ตอนนี้ทำทางขึ้นสำนักสงฆ์คำเม็กภูหลวงนะคะ โอ้ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อ ช่างช่างทั้งหลายแหล่ <laughs> ช่างช่างทั้งหลายแหล่ ถ่ายคลิปหน่อยเด้อ ช่างเด้อ นี่นะคะ ทำกุศล
ปูนมาตักกับปูนมาเนี่ย ปูนทรายล้วนๆ
ปูนมีพอบ่
ช่วยกันทำบุญทำทางนะคะ ดูหนูขึ้นไปนู่นนะ เพื่อจะได้ลำบากนะ โอ้โห
ปูนวัว
เอา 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 เจ้า อ้าว โห เก่งเว้ย รู้จักกระโดดข้ามเลย โอ้
มันรู้จักแล้ว มันไม่ได้เยอะ
เออ
เจ้าของ
เก่ง นั่นแหละ รู้จักว่าเจ้าของบอกแวะๆ กระโดดข้ามจิ๊ดเลย เออโห
เอาหินเลยครับ นี่ปูนนี่ครับ
อันนี้
ทราย
ลูกร้อนนั้นมันบางแล้วมันนะ แล้วมันเปื้อนเข้าไปอยู่
ปูนมันนี่
นี่มานี่เห็นเลยนะ เออ น้ำที่นี่
น้ำบ่ครับ
น้ำ น้ำ
เรื่องให้ขนมปูนนะ อ๋อ เสียงสั้นมันเดียว
ข้ามไม่ได้เนี่ย
แต่ว่าคือเอาหัวเข้าทั้งมานั่งนะเขาบอก
ทั้งให้มันเขาข้ามกัน
จัดแถว จัดแถว จัดแถวหิ้ว
โอ้ อันนี้ก็เป็นทหาร น้ำน่ะมาอยู่บ่
มาอยู่ แต่ไม่แรงเท่าไหร่ โอเคนะคะ
เอาลงไปโซ่ผู้ เดี๋ยวขอทางนะ ทางไปได้วนอยู่เนาะ อย่าพลาดดีนะ
น้ำก็บ่ทันแล้ว น้ำก็ค่อย ไอ้
โคกิน
วัดเมื่อวานนี้ก็ตัดอีก
เอาปูแล้วกินเนี่ยตะข่ายชื่อ
กันมันได้ที่
เชื่อเขาปูนี่ก็ขึ้นได้อยู่หรอมอไซค์ชื่อ
คือมันเกิดได้นะแล้วว่าค่อยได้
ตะข่ายชื่อมัน เปลี่ยนพ้น
นี่ตัวนี้
ตัวนี้ก็ได้เด้อจอก
โอ้ยมากำลังกระทุยเนาะ
เงินเฮ็ดเท่าแก่ลงไปไอ้ข้าง
มันเหี่ยวบ่
นั่นส่งกับบุญคนน่ะ
ค่อยละส่งมันอีกอ่ะ
เฮาเพิ่มมา
มาเอาเสาแล้วนะ
ช่วยกันนะคะร่วมด้วยช่วยกันชาวบ้านกกตูมนะคะ มาช่วยกันทำทางขึ้นนะคะสำนักสงฆ์นะคะลำบากมากก็ช่วยกันทำทางเล็กๆนะคะ ขึ้นสำนักสงฆ์นู่นนะคะ
เมื่อวานในส่งมันหายาก
นี่นะคะโอ้โห
คนเลย
นุ่งการไฟฟ้าบุญมาวันนี้ ส่งให้
โอ้ยเชื่อทรงว่ามันยังยืดได้หดได้ งานหด
ว่านุ่งบ่นุ่งมามันไหลลงที่ตรงเข้าผู้
อืม
แล้วแอวมันยืด แอวมันยืดซะแม่นแล้ว
มันเข้ามีในแอวเด้มันรถ
มันลูดลงเด้
คนมี
เหลวว่าน่ารักแค่น่ะอันบ้านเนี้ย
ว่าขึ้นรถเลขา
สมส่วนเบิด
ตรงมือเลยเลขามา คือว่ามีพี่น้องมาโต
ซื้อมาตั้งเตอเนาะ
บอกเล่าจะได้ ไม่ได้ ไปกันเราขึ้นฮอตเลย
โอ้ตู้ซื้อมาหมดแล้ว รถปั่นเรื่องมันเลย
เตรียมแต่งมืออยู่ตู้ปฏิ
เก่งมากวัดเงินที่เหลือน้ำมาไม่ทันเลยตักบาน
ครับ
น้ำมันกินกันหมด
น้ำถังเท่าสองถัง
นะคะ น้ำอยู่ข้างบนสองเต็มถังเลย เออ โอเค นะคะ นี่ค่ะคือการทำทางไปสำนักสงฆ์นะคะ เราไม่มีทุนนะคะ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ช่วยกันทำนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ